พี่บอกบอกว่าหลังจากนี้พี่จะไม่พูดอีกแล้วนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พี่จะพูด
ไม่อยากพูดอีกแล้ว หลังจากที่มีเหตุการณ์อย่างเงี้ยพี่รักตัวเองเพิ่มมากขึ้น
ไม่ในหัวที่มันวิ่งวนอยู่คืออะไร
ทำไมเราจบแล้วเขาไม่จบใครที่จะเข้ามาหาเอเอจะไม่เปย์ไม่อะไรแล้วค่ะเอให้เขารักเอที่เป็นเอเพราะที่ผ่านมามีความรู้สึกว่าหลายๆคนที่ชอบช้ำเขารักเอเพราะเงินคำพูดของคุณแม่เขาว่าพี่ไม่มีเงินพี่ไม่มีบ้านอยู่มันเลยทำให้คนที่จ้างมีหลายๆคนเขาเห็นใจค่ะแล้วเขาก็เข้าใจว่าแบบไม่ได้อยากร้องไห้แล้วนะ วันนั้นพี่ไม่มีบ้านอยู่ พี่เป็นดาราระดับเนี้ยแต่แบบพี่โดนไล่ที่อ่ะพี่ไม่มีบ้านอยู่
อยากจะบอกทุกคนว่ามีอยู่คนหนึ่งในชีวิตพี่เอที่พี่เอไม่เคยเปิดตัวมาก่อนแต่วันนี้จะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกและเขาคนนี้เป็นกุญแจสำคัญกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
เขาคนนั้นคือ
ลูกบุญธรรมพี่เอค่ะ
ทำไมพี่ไม่เคยได้มีโอกาสเปิดตัวเลยอ่ะ
ไม่ได้เปิดตัวเขาเพราะว่าตอนที่คบกับฟองอะฟองเขาเขาไม่ชอบเขาเกลียดมาก
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยนะครับเพียงแค่กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาพวกเรามีคลิปใหม่ๆขึ้นมาทุกคนจะได้รับรู้นะครับฝากด้วยนะครับทุกคนกดเลยครับ กดสิกดนะ กดยังอ่ะกดหน่อย please กดนะครับ เอ๊ะสวัสดีครับ
ว้าสวัสดีค่ะ คิดถึงคิดถึง
อืมสวยจังเลยชุดนี้
ชุดงูเหลือม
เอ้ยใครเป็นคนออกแบบ
น้องงูน้องงู
<laughs> ตอนลอกคราบเหรอ
หัวงู ออกแล้วจบแล้วคอนเสิร์ตเสร็จแล้ว
<laughs> เป็นยังไงบ้างชีวิตตอนนี้
ตอนนี้เหรอโอเคแล้วแต่วันที่ออกคอนเสิร์ตใช่ไหมว่าพี่แบบน้องวู้ดดี้พี่แบบโคตร
อืม
รู้สึกแย่กับชีวิตมากเพราะว่าข่าวเพิ่งออกข่าวฟ้องออกพี่ในขณะที่พี่จะขึ้นคอนเสิร์ตอีกสองวันอะ
เออ แต่ว่าตอนที่อยู่บนเวทีนั่นคือจิตใจมันมันมันวุ่นวายมาก
ไม่ได้แล้วข้างข้างหลังข้างหลังนี่คือคือทั้งพี่ชอตทั้งทีมงานทั้งศิลปินทุกคนมากอดพี่แล้วบอกว่า the show must go on
เออ
เอต้องลบทุกอย่างในสมองแล้ว โกกับงานเพราะไม่นั้นน่ะถ้าพี่รวนคนหนึ่งทั้งแดนเซอร์ทั้งไฟที่เขาส่องอยู่ทั้งทุกอย่างที่เขามาดูเรามันคือความล้มเหลวของเราเลยนะมันคืออาชีพเราอะ
เออ เออ
ถูกป่ะ
เออ
พี่ร้องไห้หลังเวทีแล้วพี่ทำใจขนตานี่หลุดไม่กี่รอบจนแบบช่างบอกเอาให้จบคุณเอร้องให้จบเดี๋ยวจะได้ติดขนตาทีเดียว เราเสร็จป่ะหนูทำงานได้แล้วพอทำงานเสร็จยังไม่ทันแบบพอจบเพลงที่พี่ร้องอะจบปั๊บพี่ก็ลงมาปั๊บพี่ก็เจอบุ๋มตีรักเจอเพื่อนสนิททันนี่อยู่ข้างเวทีร้องอยู่ข้างเวทีไม่หยุดเลยพี่ร้องไม่หยุดเลยอะร้องจนแบบ
เออ กี่รอบนะ
สองรอบอะ
ทั้งสองรอบเลยเหรอ
ร้องสองรอบร้องให้ร้องหลังเวทีนะเพื่อนก็รู้คือร้องให้มันเต็มที่ก่อนเพราะว่ามันจะต้องมีเพลงที่เราร้องเพลงต่อไปอีกนะ
ร้องให้จบ เออ อืม
คือร้องหัวงูจบใช่ป่ะพี่จะต้องมีร้องเพลงแม่มดพี่จะต้องมีเพลงความทรงจำพี่ต้องมาเต้นกับเพื่อนไง สิ่งที่พี่กลัวที่สุดคือเราอายุเยอะแล้วด้วยไหนจะเต้นไหนจะ blocking ไหนจะต้องเต้นกับเพื่อนอีกเป็นสิบสิบคน
เออ
แดนเซอร์อีกกี่ชีวิตแล้วคนอีกกี่คนคอรัสอีกถ้าเรา ไม่มีสมาธิอ่ะเราร้องสดอ่ะแล้วเราตายอ่ะแล้วไงอ่ะเพื่อนอ่ะจำ blocking ไม่ได้อ่ะก็เลยต้องทำสมาธิแล้วข่าวเขาออกมาตลอดตลอดตลอดแล้วก็แบบทำไมแบบนี้เงี้ยแล้วนักข่าวก็รอสัมภาษณ์เรา
ไม่ในหัวที่มันวิ่งวนอยู่คือคืออะไร
คือคำถามของเราไงว่าทำไมเราจบแล้วเขาไม่จบไง
อ่า
คำถามพี่มีอยู่ว่า หกเจ็ดปีที่พี่ดูแลเขาเนี่ยนานแล้วอะทำไมเรายอมจบในเก้าเดือนเราไม่เคยมีข่าวออกมาเรื่องเงินเรื่องทองก็เลยไม่อยากพูดไงคือพี่เป็นคนที่แบบมันเป็นเรื่องของคนสองคนมันไม่จำเป็นจะต้องแบบโพธนาให้คนทั้งประเทศไทยมานั่งรับรู้ถูกปะคะ
อืม อืมอืม
คนรักเราก็มีคนเกลียดเราก็มีทีนี้คนรักเราก็จะเข้าใจเราแต่คนเกลียดเราก็จะมองว่าสมน้ำหน้าโง่เองให้เขาเองอย่างนี้เขาไม่เข้าใจไงแล้ววันนั้นมันเป็นคดีที่แบบตัวเองเขาจะคนเราเคยอยู่ด้วยกันแฟนกันแต่มาแจ้งความว่าเรายักยอกทรัพย์แจ้งหมายจับพี่ ว่าพี่ยักยอกทรัพย์นี่คือความเจ็บของพี่แม่แบบ ยักยอกทรัพย์คำว่ายักยอกทรัพย์คือโจรนั่นนะฉันยักยอกทรัพย์ตรงไหนอะ
อืม อืม
ถูกป่ะในเมื่อพี่เป็นคนต้องจ่ายดาวให้ ผ่อนให้ทุกอย่างมาหกปีส่งเรียนหนังสือ เอาว่าทั้งมาทั้งหมดอะที่เขาใช้ชีวิตอยู่มันคือคือเราดูแลหมดเราก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเรื่องเรื่องการดูแลเรื่องปกติของชีวิตคู่แต่
อืม
ทำไมคนเรามันไม่รู้จักบุญคุณคนอะมันต้องเข้าใจดิถูกปะคะ
อืม
มันต้องเข้าใจว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่ปรึกษากันก่อนแล้วเขาบอกหาตัวพี่ไม่เจอซึ่งเป็นไปไม่ได้น้องวู้ดดี้ พี่เปิดร้าน OnlyFans Bangkok ร้านคลับทอมโฮสพี่แล้วอยู่ตรงนั้นซึ่งพี่ไปทุกคืน คุณมาหาฉันได้ตลอดเวลา
อืม
ตอนกลางคืนมาหาเถอะฉันอยู่ตรงนั้นตลอดไม่ได้ไปไหน
พี่บอกบอกว่า หลังจากนี้พี่จะไม่พูดอีกแล้ว
ใช่
นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พี่จะพูด
ไม่อยากพูดอีกแล้วคือทุกอย่างมันต้องแบบ มันเบื่อมันเบื่อที่จะพูดแล้วมันเหนื่อยแล้วเพราะว่าพูดแล้วพี่ก็จะแบบคิดต่ออย่างเงี้ยมัน
อืม เออ
มันอยากจบอะไรที่ไม่ได้ดีแล้วไม่อยากมีความทรงจำแบบนี้อยาก move on
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้ happy มากก่อนอื่นเราจะบอกว่าฝากขอบคุณประชาชนไทยทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย พี่ไม่เคยเชื่อแล้วว่ามีคนจะรักพี่ได้มากขนาดนี้พี่อยู่วงการมา สามสิบหกปี
ครับ
พอจบจากรายการที่พี่ไปออกมากับน้องหนุ่มกรรชัยพี่ก็คิดในใจว่าแบบเรานิ่งอะดีที่สุดแล้วเพราะเราทำไมทุกคนถามพี่ทำไมถึงไม่เถียงแม่เขา ความรู้สึกพี่บ้านพี่สอนว่าอะไรก็ตามที่เป็นผู้ใหญ่คือเขาอาจจะเด็กกว่าเราแต่เขาก็เป็นแม่สามีเราเก่าถูกไหมคะแล้วพี่ไม่เคยเถียงผู้ใหญ่ไม่เคยเถียงคนที่เป็นพ่อแม่แฟนอยู่แล้ว
อืม
คือเป็นคนเงียบอยู่แล้วกับพ่อแม่ดูเหมือนร้ายดูเหมือนแรงนะแต่เวลาที่อยู่กับผู้ใหญ่ก็จะไม่เถียงและในรายการพี่จะไม่เถียงเลย
อืม
พี่จะนั่งแบบค่ะ คือแต่ข้างในพี่อย่าร้องไห้นะแต่พี่ก็ ค่ะโดนด่าอีกแล้วเป็นชุดเลยจนเงี้ยจนฟังจนแบบอ๋อเต็มที่เต็มที่เลยอะค่ะจนแบบนั้นอะแล้วพี่ก็คิดว่าออกออกจากรายการพี่ไม่รู้ว่าประชาชนไทยจะเข้าใจพี่ไหมสิ่งที่พี่พูดคือคือตรงทุกอย่างแล้วคือไม่โกหกเลยกลายว่าประชาชนไทย
อืม
เกือบเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ที่เข้าใจเรา แล้ว ลงมาปั๊บข้างล่างอะค่ะมีคนแบบ แม่ค้าในในช่องอะค่ะก็เจอเราเดินมากอดเราหมดคนที่ดูรายการณบัดตอนนั้นเดี๋ยวนั้นถ่ายทอดสดเดี๋ยวนั้นมากอดและพี่ก็ไปกินข้าวริมถนนวันนั้นเลยอะค่ะก็เข้ามากอดมาแม่ค้ามาลูบหัวจับพี่กอด
แล้วพูดว่า
เป็นกำลังใจให้นะคุณเอสู้ๆผู้หญิงอย่างคุณเอต้องเจอสิ่งที่ดีกว่า
อืม
คุณเอจะต้องสู้ให้ได้คุณเอต้อง move on ให้ได้คุณเอมีทุกอย่างครบแล้วคุณเอเราจะต้องไม่เสียค่าโง่เขาอีกแล้วพอแล้วคุณเอจบเข้าใจว่ารักอะไรเงี้ยหลังจากนั้นมาก็เนี่ย เชื่อไหมว่าทุกวันนี้ว่าจะเดินตลาดหรือเดินที่ไหนก็ตามทุกคนกอดให้หมดจนในที่สุดเราออกมาเราก็สบายใจแล้วแบบเออประชาชนเข้าใจแล้วเนาะเราเราดีใจมากนี่คือกำลังใจที่ดีสำหรับสำหรับใครที่โดนแบบพี่มันคือพลังบวกจริงๆนะมันทำให้เรารู้สึกอยากต่อสู้ต่อไปแล้วเรามีพลังที่แบบเออคนคนเราถ้าเป็นเรื่องจริงที่แบบพูดตรงอะค่ะไม่โกหกอะพี่ว่าสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามา
เราเคยคุยกันตลอดว่าในชีวิตเราเนี่ยตอนที่มันเจอเหตุการณ์เนี่ยมันก็คงถาโถมมากจนมันหนัก
มาก
แต่ในความเป็นจริงทุกเหตุการณ์ในชีวิตมันมีเรื่องราวที่ดีเสมอ
ถูกค่ะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอ
ถูกต้องค่ะ
มีอะไรดีเกิดขึ้นกับชีวิตพี่นอกเหนือจากที่พี่เห็นแล้วว่า คนไทยทั้งโลก ให้กำลังใจพี่ติดตามพี่ฟังพี่มีอะไรในตัวเราเองในการใช้ชีวิตในการของครูดปรัชญาในหัวเนี่ยมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปและเราเห็นว่ามันโตขึ้นไหมจากเหตุการณ์นี้
มากหลังจากที่มีเหตุการณ์อย่างเงี้ย พี่รักตัวเองเพิ่มมากขึ้น
อืม
พี่เห็นกำลังใจแล้วเพื่อนในวงการบันเทิงด้วยค่ะ ทุกคนเลยอะกอดพี่หมดทุกคนไปไม่เคยมีใครซ้ำเติมพี่สักคนเดียว
อืม
จริงๆแล้วคุณผู้ชมแค่กอดอะมันคือแค่กอดมันคือพลังแห่งความรู้สึกแบบอบอุ่นรู้สึกว่าเราไม่โดนทอดทิ้งอะ
อืม
รู้สึกมันเราแบบไม่ว้าเหวอะ
อืม
จริงเพราะหลังๆตอนที่เลิกกับแฟนแฟนไม่เคยกอดเราเลยนะเออ ไม่จริงค่ะตอนที่ใกล้ใกล้จะเลิกกันไม่เคยไม่เคยมีความว่าได้กอดเพราะปกติพี่จะชินกับการที่แบบ
เหรอ อืม
เอ่อ skinship เนาะกอดอ่ากอดเราหอมเราอะหลังๆคือเขาไม่ให้ความรู้สึกตรงเนี้ยแต่หลังจากประชาชนกอดเราหรือเพื่อนดาราหรือทุกคนเนี่ย
skinship อืม
ดีมากกระทั่งพี่เปิดร้านของพี่เองเชื่อไหมลูกค้าเกินครึ่งเป็นลูกค้าที่มาจากดูรายการดูทุกอย่างแล้ว
อืม แล้วมา support พี่
ถูกต้องพี่ไม่เคยเชื่อว่าพี่อายุขนาดนี้จะมีคน support ได้เยอะขนาดนี้
อืม พี่รู้ตัวไหมว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยชื่อของพี่เนี่ยไปไหนก็มีแต่คนพูดถึงไม่ได้พูดถึงคดีนะ
ใช่ ค่ะ
แต่พูดว่าผู้หญิงคนนี้โคตรมีพลังเลยแล้วก็ทุกคนบอกว่าเข้าใจแล้วทำไมชียังอยู่ในวงการได้ยาวนานเพราะชีคือตัวจริงหลังจากนี้ไปผมเชื่อว่าทุกคนจะ
ค่ะ
support พี่แล้วผมคิดว่างานน่าจะเข้ามาเยอะมาก
เยอะมากทุกคนที่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ต่อสัญญาทุกคนไม่มีใครปล่อยเพราะว่าคำพูดของคุณแม่เขาว่าพี่ไม่มีเงินพี่ไม่มีบ้านอยู่ มันเลยทำให้ คนที่จ้างพี่หลายๆคนเขาเห็น เขาเห็นใจค่ะ แล้วเขาก็เข้าใจว่าแบบไม่ได้อยากร้องไห้แล้วนะเดี๋ยวแบบหาว่าได้ว่าที่จ้างพี่ทุกคนน่ะ
อืม
เขาเห็นใจเราว่าแบบ เราเป็นผู้หญิงที่สู้ชีวิตมากอะ
อืม
วันนั้นพี่ไม่มีบ้านอยู่ พี่เป็นดาราระดับเนี้ยแต่แบบพี่โดนไล่ที่อ่ะ พี่ไม่มีบ้านอยู่
พี่อยู่ไหน
พี่มาอยู่บ้านเพื่อนแล้วพี่ก็ขอเวลา หาบ้าน ไม่อยากกลับไปอยู่กับแม่เพราะว่าแม่ป่วยติดเตียงไม่อยากให้แม่เห็นแล้วเราเราทุกข์
อืม
แล้วต้องเข้าไปหาแม่ใช่ไหมแม่เก้าสิบแล้วเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยลูกไม่ success ที่เราอะเรื่องความรักลูกเป็นอย่างนี้แล้วเหรออะไรเงี้ยเพราะพี่เป็นคนถ้าเจอแม่พี่จะร้องไห้ไม่หยุด
อืม อืม
พี่จะร้องไห้ไม่หยุดเลยเพราะว่าแม่คือสิ่งเดียวที่ที่ทำให้พี่หยุดทุกอย่างได้ดังนั้นเนี่ย ถ้าเจอแม่พี่จะร้องไห้ไม่หยุดแล้วแม่ป่วยติดเตียงแล้วเก้าสิบแล้วแล้วถ้า <coughs> เราไปเอาความทุกข์ให้แม่อีกอ่ะมันไม่ถูกต้องถูกปะถ้าเราทำเรื่องเกิดขึ้นเองเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองได้อะไรเงี้ย เอาไปอยู่กับเพื่อน
เพื่อน
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ผมมั่นใจว่าพี่มี plan แล้ว
ใช่
ว่าจะยังไงต่อพี่วางแผนเรื่องบ้านยังไง
เราตอนนี้ซื้อบ้านใหม่ค่ะตั้งใจซื้อบ้านใหม่อยู่ตอนนี้เอา เอาซื้อบ้านใหม่แล้วก็ รถยังไม่เอาเพราะว่าขับรถไม่เป็นอยู่แล้วอย่างเดี๋ยวค่อยนั้นเอาทีละขั้นตอนแล้วตอนนี้
อ่า
คือแม่มีบ้านอยู่แล้วเงินที่คุณแม่มีอยู่แล้วแต่พี่เป็นคน
ครับ
อะไรที่ให้คุณแม่ไปแล้ว
อืม
พี่จะไม่เบิกกลับมา
อืม
ต่อให้คุณแม่มีเงินที่สะสมให้พี่พี่อ่ะแม่เขาสะสมให้เราอยู่แล้วพี่ก็จะไม่เบิกกลับมาซื้อบ้านซื้อรถ
อืม อืม
พี่อยากนับหนึ่งใหม่คือทุกครั้งที่เจ้าของธุรกิจเขาคุยกับเราคำหนึ่งที่พี่ชอบที่สุดคือคุณเอ มาเนี่ยไม่ได้มาตามกระแสนะไม่ได้เปล่ามาเพราะเป็นกระแสคุณเอแล้วถึงได้เอาคุณเอเป็นพรีเซนเตอร์แต่มาเพราะคุณเอเป็นคนสู้ชีวิต
อืม
ก่อนที่พวกผมจะหรือพวกเขาจะมีวันนี้สำเร็จเขาสู้ชีวิตแบบเรามาก่อนแล้วเขาก็สำเร็จมันคือแบบมันเราเป็นตัวอย่างให้คนหลายๆคนลุกขึ้นมาสู้อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เลยแบบให้โอกาสเหมือนให้โอกาสเราฮันนี่คิวอย่างเงี้ยก็ดูแลเรามาตลอดเขาไม่เคยทิ้งเราอะไรที่ เซ็นสัญญาเขาเซ็นสัญญาต่อหมดเพราะเขาเห็นเราสู้ชีวิตคือไม่ใช่ว่าแบบเออทนเดี๋ยวคนจะมาว่าไม่มีเงินเก็บเลยเอ๊ะมีเงินเก็บแต่อยู่ที่แม่แต่พี่เป็นคนที่อะไรให้แม่แล้วพี่จะไม่เคย
อืม อืม
เอาเงินออกมาอีกเลย
มีการใช้เงินในทางที่ ผิดพลาด ในอดีตบ้างไหมที่วันนี้พี่คิดว่าพี่ จะไม่ไปลงทุนไม่ไปทำอีกต่อไป
ต่อไปนี้ก็คือจะไม่จะไม่ไว้ใจใครแล้วก็คือไม่เอาเงินไว้ที่ใครแล้วอะ เงินทุกอย่างก็จะเป็นชื่อพี่หมดหลังจากเนี้ย ก็คือรักตัวเองดังนั้นใครที่จะเข้ามาหาเออะ
อืม
เอจะไม่แบบไม่เปย์ไม่อะไรแล้วค่ะเออยากให้เขารักเอที่เป็นเอเพราะที่ผ่านมามีความรู้สึกว่าหลายๆคนที่ชอบช้ำเขารักเอเพราะเงินต่อไปนี้ก็จะรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็จะไม่
อืม
ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่อยากเชื่อใจใครแล้วอะเราระวังตัวกลายเป็นผู้หญิงที่ในเวลาสิบเดือนที่เลิกเนี่ยพี่ไม่กล้ามีแฟนเลยอะ
อืม
ไม่กล้าเลยอะตอนนี้ผู้ชายจีบก็ไม่กล้าคุยอะก็รู้สึกว่าขอโทษนะคะไม่พร้อมพี่จะพูดแค่ว่าพี่ไม่เปิดใจไม่พร้อมจริงๆแล้วก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ไม่เอาแล้วอะตอนนี้ก็คือกลัวขยาดอะก็บอกทุกคนว่าไม่ใช่ว่าผู้ชายจะไม่ดีไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้ามาไม่ดีแต่เราอะกลัวเองเพราะเรา เข้าใจไหมพี่โดนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะความรู้สึกพี่เลยอยากเจอใครสักคนที่แบบ
อืม
รักเราที่เราเป็นเราอะ
อยากจะบอกทุกคนว่ามีอยู่คนหนึ่งในชีวิตพี่เอ ที่พี่เอไม่เคยเปิดตัวมาก่อน แต่วันนี้จะเป็นการเปิดตัวครั้งแรก และเขาคนนี้เป็นกุญแจสำคัญกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพี่เอจะไม่มีวันรู้เรื่องราวทั้งหมดถ้าไม่มีเขาคนนี้ และเขาคนนี้อยู่กับชีวิตพี่เอแต่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนแต่ก่อนที่เราจะไปพบกับเขา
ใช่
เมื่อกี้พี่พูดถึงฮันนี่คิว
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากจะถามต่อว่าเขา support พี่ขนาดไหน เพราะฮันนี่คิวล่าสุดก็ทำให้เราได้มาเจอกัน
ใช่ค่ะ
เนาะอยากจะพูดถึงฮันนี่คิวต่อนิดนึงว่าแล้วแล้วตอนนี้เขา support ขนาดไหนแล้วแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างชีวิตหลังจากที่อยู่กับฮันนี่คิวมาจะปีหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะก็หลายคนนึกว่าเราผอมเพราะว่าเลิกกับแฟนอะไรเงี้ยมันไม่ได้เกี่ยวอะค่ะเพราะพี่อะน้ำหนักลงเกิดจากฮันนี่คิวก่อนหน้าคือน้ำหนักลงก่อนหน้านั้นตั้งแต่ตอนถ่ายแบบกับฟองแรกๆแล้วตอนนี้พี่อ้วนๆมากๆค่ะแปดสิบสี่กิโลตอนนี้เหลือห้าสิบหกนะคะก็แบบคือเราผอมแล้วเพราะว่าฮันนี่คิว
อืม อืม แปดสิบสี่หรือห้าสิบหก
ใช่ค่ะ
โอ้ว้าว
ตอนนี้ลดเหลือห้าจะลดเหลือห้าสิบสี่เพราะว่าจะมีเซอร์ไพรส์สิ้นปีนี้จะมีเซอร์ไพรส์แน่นอนอ่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะก็เลยแบบพยายามลดหุ่นให้เต็มที่
ครับ อ๋อเหรอ อ่า ครับ
ฮันนี่คิวช่วยได้แล้วก็อีกอย่างนึงคือเขาไม่เคยทิ้งเรา
อืม
พี่ชอบตรงที่ว่าเจ้าของเขาไม่เคยทิ้งพี่
พี่เล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งสิว่าฮันนี่คิวมันช่วยยังไงนะ
ช่วยเรื่องควบคุมเรื่องเออเขาเรียกว่ามันเป็นตัวช่วยเรื่องน้ำหนักอะค่ะ
อืม
อ่าตัวช่วยให้น้ำหนักของเราเนี่ยค่อยๆค่อยๆลดลงคือพี่เองอะเอาตรงๆป่ะแรกๆพี่ไม่เชื่อ
อืม
เพราะว่าพี่ลองผิดลองถูกกับหลายๆอย่างมาแล้ว จนถ้าเกิดใครดูพี่เคยวูบเข้าโรงพยาบาลเพราะพี่เคยทานยาลดน้ำหนักที่หนึ่งแล้วก็มันเป็นยานะไม่ใช่อาหารเสริมแล้วพี่ก็เลยกลายว่ากินน้ำกินข้าวอะไรไม่ได้แล้วตัวนั้นนะคะแล้วอยู่ดีอะปากพี่ก็แห้ง
อืม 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 ครับ
แล้วพี่ก็ใจสั่นแล้วพี่ก็น็อกกลางกองถ่ายไปเลย
เออ
คุณหมอก็เลยให้น้ำเกลือแล้วก็ให้เกลือแร่บอกคุณเอคือระบบอะข้างในกระเพาะไม่รับอาหารอะไรแล้วเพราะว่าไปกินยาลดน้ำหนักตอนนั้นตอนนั้นมันยานะคะเสร็จปั๊บพี่ก็เลยไม่กล้ากินพี่ก็กลัวขยาด
ครับ อืม
ขยาดเสร็จปั๊บพอมีคนบอกว่าเนี่ยตัวฮันนี่คิวตัวเนี้ยไม่มีสารไม่มีสารเคมีไม่มีสารอะไรเลยที่มันจะกดประสาทหรือทำให้ใจสั่นเราก็คิดในใจตอนนั้นที่กินอะอายุปีที่แล้วเองนะ
อืม อืม
พี่อายุห้าห้า
เออ
แล้วห้าห้าตอนนี้ห้าหกถ้ากินไปแล้วเกิดเราช็อกหรือเราปากสั่นใจสั่นใครรับผิดชอบเราอะ
เออ เออ
ถูกปะคะแล้วเราต้องเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อคิดไปถึงอุ้ยคิดเยอะพี่อะคิดเยอะมากว่ากินแล้วเป็นยังไงปรากฏว่าพี่กินมาวันแรกลุ้นเลยพี่ลุ้นเลยเหงื่อออกไหมคือถ้ากินแล้วแบบคุณผู้ชมหลายคนจะเหมือนเอ๊ะป่ะกินแล้วลุ้นว่าจะเหงื่อออกไหมเหงื่อออกมือไหมวะ
ครับ เออเออ
เหงื่อออกหัวไหมแล้วไงจะอาเจียนไหมปากจะสั่นปากคอแห้งไหมหรือจะเป็นลมไหมวูบไหมวูบบ้านหมุนไหมบ้านหมุนกินในเม็ดหนึ่งนั่งลุ้นตัวเองอ่ะเหมือนอุปทานอ่ะ คิดนะคิดคิดแล้วก็บอกลูกสาวคุณทาว่าเฮ้ยเป็นไรป่าวะไม่เป็นไม่เป็นอ้าวก็ไม่เป็นไรก็โอเคนะอ่าวันที่สองวันที่สามเฮ้ยไม่เป็นไรโอเคเลยอ่ะไม่สั่นไม่อะไรปกติกินกินกินแต่ว่ากินน้อยลง เริ่มแล้วค่ะวันที่สี่เริ่มกินสองเม็ดแรกๆเม็ดเดียวกลัวค่ะกลัวพอสองเม็ดไม่เป็นไรเชื่อไหมว่าเจ็ดวันเองอ่ะเจ็ดวันพี่ลดไปสองโลอุ้ย น้ำหนักลดสองโลอุปทานปะเนี่ยจากแปดสิบสี่หรือแปดสิบสองอุ้ยใช่เปล่าเราคิดเองว่าวะเอาอีกพี่กินไปเดือนหนึ่งพี่ลดไปเจ็ดโลพี่บอกโอ้ยลดอ่ะลดเกือบเจ็ดโลโหมันเยอะมากเลยอ่ะเสร็จไปเรื่อย
อืม
พอกินมาสามเดือน ลดไปยี่สิบกว่าโลลดไปเรื่อยๆทุกวันนี้ยังลดอยู่เลยอะเหลือเชื่อปะล่ะ
ในเม็ดนั้นมีอะไร
ในเม็ดอะคุณผู้ชมขาจะบอกว่าใครที่ทานตัวนี้ต้องต้องตรวจสอบเหมือนพี่พี่จะตรวจสอบเลยว่าอันนี้ไม่มีสารเคมีปนเปื้อนสารสกัดของเขาดีมากส่วนผสมสารสกัดของเขาคุณผู้ชมทำจากธรรมชาติผสมหลักถึงสิบชนิดนะคะทำจากผงซีบัคทอนทำจากสารสกัดจากใบชาเขียวทำจากผงน้ำผึ้งแล้วก็กาแฟไม่คั่วซึ่งรวมแล้วสิบชนิดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสารสกัดที่ดีที่พรีเมียมมากๆนะคะแล้วซึ่งทุกตัวพี่ได้ข้อมูลพี่ตรวจข้อมูลมาแล้วเป็นสารสกัดพวกนี้ค่ะโรงงานผลิตได้รับการรับรองระบบ
อืม ครับ
จี เอ็ม พี แล้วก็ได้รับเลขสารระบบอย.ถูกต้องทุกอย่างถูกต้องทุกอย่างข้อสำคัญสะดวกพกพาง่ายและพี่กินมาตอนนี้จะหนึ่งปีแล้วเอาตรงๆอ่ะจะหนึ่งปีเนี่ยกินไปประมาณ
อืม
<laughs> ถ้าจะเกือบร้อยกล่องแล้วมั้ง
เออเออ
หยุดกินก็ไม่โยโย่
แล้ววิธีทานขอดูสิครับ
เนี่ยค่ะพกพาง่ายคุณผู้ชมค่ะรับประทานง่ายๆเลยค่ะในกล่องนึงอะค่ะจะมีสิบเม็ด เนี่ยง่ายๆเลยใครที่น้ำหนักเกินหกสิบห้ากิโลเนี่ยกล่องนึงจะมีสิบเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ใครที่ดูอยู่นะคะใครน้ำหนักเกินหกสิบห้านะคะฟังตรงนี้เกินหกสิบห้าต้องกินก่อนอาหารเช้าสองเม็ดค่ะ
ก่อนอาหารเช้าสองเม็ด
สองเม็ดถ้าเกินหกสิบห้าถึงร้อยกว่าโลนะคะก่อนอาหารเช้าสองเม็ดหรือพวกดื้อยาค่ะ
เออ อ่า
แต่ถ้าคุณน้ำหนักน้อยกว่าหกสิบห้าทานเม็ดเดียวพอแล้วค่ะ
เออ
พอแล้วและถ้าคุณพอแล้วที่คุณน้ำหนักคุณลงแล้วหยุดทานได้ค่ะ
ดังนั้นอันนี้จะเป็น breakfast หมายถึงว่าก่อน breakfast
ถูกค่ะก่อน breakfast หรือถ้าเกิดคนทำงานกลางคืนเขาจะตื่นบ่ายก็คือจำไว้ว่าก่อนอาหารมื้อแรกถูกต้องค่ะก่อนมื้อแรกที่เขาที่เขาจะต้องกิน
อ่า ก่อนมื้อแรกอ่า เราไม่ต้องกินตอนเย็นอีก
ไม่ต้องแล้วค่ะพอแล้วแค่นี้จบแล้ว
อ่า แต่ผมคิดว่าการจะลงทุนเวลาทำให้ร่างมันเปลี่ยนจริงๆแล้วเนี่ยพฤติกรรมเราควรจะต้องเปลี่ยนควบคู่ไปด้วยนะพี่เอเพราะว่า
ถูกค่ะ ถูก
ไม่งั้นกลายเป็นว่าไม่ใช่กินฮันนี่คิวแล้วก็คุณก็สั่งพิซซ่าทุกมื้ออันนี้มันไม่น่าจะ
ถูก
work นะ
ไม่ได้ไม่ work ค่ะไม่ work
คือคือคือคุณต้องรู้ว่าแป้งของทอดก็ควรจะหลีกเลี่ยงน้ำตาลแป้งของทอด
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ถูกไหมครับแล้วอย่างหลังหกโมงเย็นรู้ว่ามันจะย่อยยากหรือว่ามันจะมันจะทำให้แบบว่ายิ่งกินยิ่งโหยโดยเฉพาะยิ่งกินแป้งก่อนมันยิ่งกระตุ้นทำให้เราอยากจะโหยแป้งแล้วกินเข้าไปคือเราคิดว่าเรื่องนี้ทุกคนรู้ดังนั้นถ้าจะให้เร็วควรจะต้องปรับพฤติกรรมตัวเองไปด้วยถูกไหมอย่างที่พี่เอเป็น
ถูกค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ ถูกค่ะ คือถ้าปรับได้แล้วอ่ะมันจะอยู่ตัวเลยค่ะมันคนออกกำลังกายออกวันแรกมันจะปวดเมื่อยถูกไหมคะแต่พอคุณออกบ่อยๆคุณจะหยุดออกกำลังกายไม่ได้
เออเออ เออ
มันก็เหมือนตัวเนี้ยพอหลังหกโมงเย็นพอพี่พี่เริ่มเป็นแล้วที่แบบว่าหลังหกโมงเย็นพี่ไม่กินแป้งไม่กินของทอด
อืม
มันก็เลยกลายว่าเราเราฝึกตัวเองเป็นนิสัยดีคือนิสัยพฤติกรรมเราเปลี่ยนแต่ข้อสำคัญคุณผู้ชมต้องนอนหลับให้เพียงพอด้วยคุณผู้ชมต้องออกกำลังกายบ้างนะคะออกกำลังกายนี่คือสำคัญเดินไปหน้าบ้านก็ได้ค่ะได้แบบแบบมือไม้แกว่งบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
นอนหลับเพียงพอแล้วกินอาหารให้ครบห้าหมู่นี่สำคัญมากถ้ามีอาหารเสริมดีๆอ่ะก็ควรจะมีสิ่งดีๆให้กับตัวเองด้วยแล้วข้อสำคัญ
ครับ
พี่อ่ะรักตัวเองขึ้นมาเยอะมากเลยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นหลังจากที่เราผอมลงพี่ไม่อยากกลับไปอ้วนแล้วแล้วทุกคนชมเลยว่าพอไม่มีแฟนพี่สวยขึ้นพอไม่มีแฟนหุ่นพี่ดีขึ้นพอไม่มีแฟนพี่ออร่ามามากทุกคนบอกว่าอยู่อย่างนี้แล้วคุณเอ๊อย่ามีแฟนเลยแฟนคลับบอกทั่วประเทศไทยเลยค่ะเออจริงๆบอกเงี้ย
อืม เออ พี่มีแฟนเยอะแล้วครับนั่นคือแฟนคลับทั่วโลกเลยนะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้
อยากจะบอกว่ามาคุยกับพี่เอครั้งที่แล้วเนี่ยคนสนใจเยอะมากเรื่อง Honey Q ครั้งนี้มาแล้วก็ได้ติดต่อทาง Honey Q แล้วก็ถามว่ามีโปรโมชั่นไหม ทางฮันนี่คิวบอกว่าเดี๋ยวให้พี่เอพูดเองดีกว่ามีมีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีค่ะก็ล่าสุดนะคะของเราเนี่ยก็ได้รับรางวัลด้วยจากนิตยสารแพรวนะคะ
ครับ
รางวัลเรื่องเกี่ยวลดน้ำหนักดีมากเลยค่ะนะคะตัวนี้โปรโมชั่นวันนี้คุณผู้ชมขาฮันนี่คิวหนึ่งเดือน
อืม หนึ่งเดือน
นะ กินหนึ่งเดือนเนี่ยค่ะราคาพิเศษจาก สองพันเจ็ดสิบ บาท คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเซตหนึ่งทานได้หนึ่งเดือนเพราะว่าสามกล่องค่ะ
อ่าสามกล่อง
อ่า
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
ใช่แล้วค่ะ
จากเท่าไหร่นะครับ
จาก สองพันเจ็ดสิบ บาทค่ะคุณจ่ายแค่
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะตกเพียงวันละ สามสิบหก บาทนะคะควบคุมการหิวแล้วก็ควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะ
อันนี้พิเศษเฉพาะคอนเทนต์นี้ที่เราโอเค
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเลยค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวเราก็ขึ้นรายละเอียดทั้งหมดในจอในขณะนี้ให้
แต่ยังพิเศษกว่านั้นค่ะสำหรับรายการน้องวู้ดดี้ไม่ให้แค่นี้ค่ะไม่ให้แค่นี้ไม่ให้แค่สามกล่อง
ฮะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย วันนี้พิเศษสำหรับร้อยท่านแรกนะคะฟังดีๆค่ะแถมฟรีเลยค่ะตัวนี้เป็น Honey Q Collagen Type ทู ค่ะตัวนี้อ่ะยืมให้ดูหน่อยนะคะ
อ่า Honey Q Collagen Type ทู
อ่าตัวนี้นะคะช่วยเรื่องอะไรตัวนี้นะคะหนึ่งกล่องมีห้าแคปซูลนะคะ
ครับ
สามกล่องนี้ค่ะมูลค่าหกร้อยบาทนะคะนะตัวนี้นะคะสมมติอายุมากขึ้นเราต้องเติมเต็มคอลลาเจนอยู่แล้ว
ครับ อืม
กระดูกผิวผมเล็บข้อต่อทุกอย่างมันจะเสื่อมสภาพถูกไหมคะคอลลาเจนมันจะเสื่อมสภาพดังนั้นนะเวลาจะลุกยืนนั่งโอยนั่งโอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้จะนอนสบายไม่มีเสียงกระดูกลั่นกรอบแกรบกรอบแกรบแล้วข้อสำคัญผิวสวยผมดูสิคะสวยเล็บสวยทุกอย่างมาหมดเลยค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ตัวนี้นะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ใครซื้อฮันนี่คิวนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทสามกล่องนี้เราแถมคอลลาเจนอีกสามกล่องเช่นกันค่ะนี่ค่ะทั้งหมดเนี่ยรวมไปเลยค่ะสามแถมสามตรงนี้นะคะรีบกดมาเลยค่ะ
อืม
ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หก ศูนย์ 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 นะคะหรือว่า ศูนย์ สอง ตอง หนึ่ง หกพัน ค่ะหรือ ไลน์ แอดนะคะแอดนำหน้านะคะ ดับเบิลยู เอ็ม ที วี นะคะ ดับเบิลยู เอ็ม ที วี ต้องมีแอดนำหน้าหรือถ่ายรูปสแกน คิว อาร์ Code เนี่ยสั่งซื้อได้ตรงนี้เลยค่ะหน้าจอ
เออ
หรือค้นหาใน Google ก็ได้ค่ะพิมพ์คำว่า Honey Q H O N E Y Q จะมีรูปพี่เอนะคะแล้วก็รูปน้องยุ้ยน้องยุ้ยญาติเยอะอะค่ะจะเห็นเลยรูปพี่เอนี่หลา
ครับ
Honey Q เดี๋ยวนี้นะคะดีใจมากเกิดมาในชีวิตอะฝันมาตลอดตั้งแต่เป็นนางสาวไทยอยากขึ้นบิลบอร์ด
ว่า อ่า
จริงฝันมาตลอดทำไมทำไมพอจะได้ขึ้นเอามีปันเป็นไปแต่ละยี่ห้อยี่ห้อไม่ได้สักทีฮันนี่คิวพี่ขึ้นบิลบอร์ดเธอใช่ไหมในยุห้าฉันดีใจมากเพื่อนฉันบอกแกฉันเจอแกเราก็งงเธอเจอฉันได้ยังไงฉันอยู่ในกองถ่ายฉันเจอแกจะเจอได้ยังไงฉันอยู่กองฉันเจอแกบนป้ายทางด่วนเต็มไปหมดเลยแกลงมาเจอแกไปสุวรรณภูมิก็เจอแกมาหลอกมาหลอนเต็มไปหมดเลยเราก็ดีใจมากบอกแก
อ่า เออ
ฉันได้ขึ้นบิลบอร์ดแล้วฮันนี่คิวแล้วหน้าฉันใหญ่มากตัวฉันใหญ่มากเราผ่านแล้วจะแบบทักตัวเองอะค่ะรู้สึกแบบโอ้ยภูมิใจอะ
ดีผมผมดีใจแทนพี่เนาะ
ค่ะ
เออมันมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเพราะหลายคนบอกว่าพอยิ่งอายุมากในวงการบันเทิงมันจะยิ่งเฉามันจะยิ่ง
ใช่
เหมือนกับไม่มีหนทางแต่ของพี่เนี่ยอนาคตสดใสมากจะบอกว่าเมื่อกี้ลองคำนวณเล่นๆเนี่ยตกวันละแค่สามสิบหกบาทเองนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสามหกบาทเองค่ะต่อเม็ดใช่ค่ะ
โอ้โห เอาละครับศูนย์สองตองหนึ่งหกพันนะครับศูนย์สองตองหนึ่งหกพันแล้วก็
ค่ะ
at ดับเบิลยู เอ็ม ทีวี
เอ็ม ทีวี ใช่ค่ะต้องมีแอดนำหน้านะคะ
ดับเบิลยู เอ็ม ที วี แล้วเราก็มี คิว อาร์ code เอาเป็นว่าทุกอย่างอยู่ตรงนี้แคปหน้าจอนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
และโปรโมชั่นนี้เฉพาะ ร้อยท่านแรก
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมครับร้อยท่านแรกเท่านั้นเอาล่ะตอนนี้เราจะได้มีโอกาสคุยกับบุคคลสำคัญที่พี่เอไม่เคยเปิดตัวมาก่อนในชีวิตเลยนะครับแต่จะเปิดตัวเป็นครั้งแรกที่นี่พี่เอ
นะคะ ค่ะ
คนที่เราจะได้มีโอกาสเจอเป็นครั้งแรกที่ไม่เคยออกสื่อมาก่อนเลยเขาคนนั้นคือ
ลูกบุญธรรมพี่เอค่ะ
ลูกบุญธรรม
ใช่
พี่มีลูกบุญธรรมชื่อ
น้องฟ้าค่ะ
นะครับขอต้อนรับน้องฟ้าครับเชิญครับน้องฟ้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าพี่มีลูกบุญธรรมพี่เอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
น่ารักด้วย
น่ารักค่ะเรียนดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
เป็นลูกบุญธรรมยังไงอะพี่เอ
ก็คือเริ่มต้นจากแฟนคลับก่อน
เออ
แล้วเขาจะใส่ใจเรามากเขาดูแลเราตลอดคือแฟนคลับอะเวลาเขารักใครอะทุกคนอะค่ะในแก๊งเขาเยอะมากเขาก็จะวิ่งตามเราทุกที่ดูแลถือรองเท้านู่นนี่คือแบบดูแลเราเราไม่เคยมีใครดูแลขนาดนี้เรารู้สึกว่าโอ๊ยเขาน่ารักเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะแฟนเราอะส่วนใหญ่ก็ส่งเราไว้แล้วก็ไปส่งเราไว้แล้วก็ไปอย่างเงี้ยค่ะแต่อันเนี้ยคือจะไม่ทิ้งเราเลยเราก็เลยผูกพันผูกพันเสร็จปั๊บเราก็แบบเออน้องฟ้าเรียนจบยังลูกอาจจะเข้ามหาลัยก็เลยส่งเรียนมหาลัยด้วยแล้วก็เขาก็เช่าห้องนะคอนโดครั้งแรกไม่ได้อยู่กับเรานะคะแล้วก็เราก็เลยบอกแฟนเราว่า เออฟ้องน้องอ่ะเรียนดีนะน้องเรียนเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะคะเนี่ยแล้วก็เรียนดีเรียนดีมากๆเลยแล้วก็เอาน้องมาช่วยงานได้ไหมเอ๊ะอยากจะไลฟ์สดขายของเพราะฟ้องไม่เคยช่วยเอ๊ะตรงนี้ฟ้องไม่เป็นแต่ฟ้าเนี่ยเก่งระบบหลังบ้านแอดมินเพจทุกอย่างแล้วก็ตอบแล้วก็ทำตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันสำคัญมันคือเงินช่วงโควิดอ่ะ
อืม
ช่วงโควิดเนี่ยสำคัญมากมันคือเราหารายได้เข้ากระเป๋าได้เยอะมาก
ครับ
ซึ่งไม่มีฟ้องไม่ได้ช่วยแต่ว่าฟ้าช่วยเราตลอด
อ่า
เราก็เลยแบบค่อนข้างจะดูแลกันมาตลอดเลยค่ะพอดูแลเสร็จปั๊บก็บอกฟ้าบอกแม่หนูรักแม่มากเออรู้สึกอบอุ่นกับเขาอะค่ะ
อ่า
จนในที่สุดบอกมาเป็นลูกบุญธรรมแม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็มีแต่เรื่องดีๆส่งเสริมกันเชื่อไหมว่าล่าสุดเนี่ยที่พี่ล้มหัวฟาดถ้าเกิดใครได้อ่านข่าวไอ้นะคะ
อ่า
พี่วูบในห้องน้ำดู คือไม่ถ้าเอาจริงวันนั้นถ้าไม่มีฟ้าอยู่พี่ตายไปแล้วอะ
ถ้าเขาไม่อยู่เนี่ยพี่อาจจะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
ถ้าไม่มีเขา ถูกค่ะ ถูกถูกแน่ค่ะ
ทำไมพี่ไม่เคยได้มีโอกาสเปิดตัวฟ้าเลยอ่ะผมอยากรู้
ไม่ได้เปิดตัวเขาเพราะว่าตอนที่คบกับฟ้องอะฟ้องเขาเขาไม่ชอบฟ้าเลยค่ะเขาเกลียดฟ้ามาก
ฮะทำไมอ่ะ
จริงก็ที่เขาออกข่าวว่าแบบว่า ผู้หญิงคนหนึ่งอะที่ชื่อเป็นลูกบุญธรรมพี่เอชื่อฟ้าที่ทำให้เขาต้องเลิกกันเราเลิกกันคือฟ้องก็เป็นคนน่ารักนะแต่เขาเป็นคนที่แบบเหมือนเด็กเขาก็ยังเด็กอยู่เขามีความรู้สึกว่าเขาจะโดนแย่งความรักเหมือนกับเราจะรักลูกสาวบุญธรรมมากกว่าเขาเราก็พยายามพูดเขาทุกวันว่า รักแฟนก็คือรักแฟนมันรักอีกแบบนึง
อืม
รักลูกบุญธรรมมันก็จะรักอีกแบบนึงมันรักคนละแบบกันถูกปะคะดังนั้นเนี่ยไม่มีใครแย่งความรักใครได้
อืม ครับ
รักที่แบบสามีภรรยากับรักลูกมันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันความรักมันคนละแบบแต่ก็รักรักบริสุทธิ์เขาก็รู้สึกอึดอัดเวลาฟ้ามาอยู่เขาก็รู้สึกว่าว่ามันแย่งความรักเราจะคุยกับฟ้ามากกว่าอย่างอย่างเก้าอี้ดูหนังอย่างเงี้ยมันจะมีโต๊ะดูหนังตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้าฟ้องเขาเคยนั่งตรงเนี้ยฟ้ามานั่งไม่ได้นะ
ครับ เออ
เขาจะมาแล้วเขารู้สึกอึดอัดว่าทำไมไม่เข้าไปอยู่ในห้องนอนอ่ะทำไมต้องมานั่งอยู่ตรงโต๊ะที่เขาอยากนั่ง
โทษนะฟ้าและฟ้าได้คุยกับฟ้องมะเวลาไปบ้าน
มีคุยบ้างค่ะแต่น้อยน้อยมาก
รู้สึกอึดอัดไหมทุกครั้งที่ต้องเจอกัน
ก็ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าก็พ่อแม่นี่แหละค่ะ
พ่อแม่หมายความว่าอะไรครับ
ก็เลยยอม
หมายความว่าอะไร
ก็ทนอึดอัดเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อยากดูแลแม่อยากอยู่ข้างๆเขาเป็นห่วงแม่ตลอด
เหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วอาการดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม
ดีขึ้นมาก
ดีขึ้นเยอะ เยอะมากเยอะมาก
เนาะ
ใช่ค่ะ
เนาะทุกอย่างดีเสมอเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วแล้วรู้สึกว่าในบ้านมันจะมีแต่พลังงานดีๆนะตอนนี้
ใช่ค่ะ
ก็เก็บเกี่ยวไว้แล้วก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งนำพลังงานอะไรเข้ามา
อืมใช่
นะตอนนี้อยู่อยู่กันแค่นี้แล้วดูแลกันและกันแล้วก็ฝากฟ้ากรองด้วยแล้วกันผู้ชายที่จะเข้ามาในชีวิตอาจจะต้องให้
โอ้โห
สาวหล่อสาวหล่อด้วยเอ๊ะ
ฟ้าฟ้าน่าจะเป็นเรดาร์ไอ้สแกนเนอร์ที่ดี
สแกนดีไหมเราอ่ะ
แม่
อืม
แหละทุกอย่างขึ้นอยู่ที่แม่
ขึ้นอยากขึ้นอย่างนี้แม่ดีใจที่พี่กลับมารักตัวเองและดีใจที่มีฟ้าอยู่เคียงข้างด้วยเพราะว่ามันต้องมีอย่างเงี้ยในชีวิตเนาะ พูดถึงฮันนี่คิวแล้วเนี่ยไหนโชว์หุ่นนิดนึงคุณเอ๊ลุกขึ้นยืนหน่อยนะครับหุ่นโดยฮันนี่คิวนะฮะ
อ๋อ ได้ค่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขออนุญาต
หมุนให้ดูนิดนึงนิดนึงโอ้โหเอวนี่ตอนนี้ถือว่าเป็นไซส์
ขออนุญาตขออนุญาตเดิน ไซส์ M
เอ็ม
M
M M
ใช่
จากเดิม เอ็กซ์ แอล
สาม เอ็กซ์ แอล
สาม เอ็กซ์ แอล
ใช่จากเดิมคือเป็นแบบชุดคลุมท้องอ่ะแบบชุดบิ๊กมาม่าเนี่ยเห็นนะเห็นนะไม่มีเลย
โอ้โห แต่นี่อยากจะลงนี่คือลงไปเรื่อยๆเออ
ลงไปเรื่อยๆค่ะคืออยากจะให้เอวเหลือแค่นี้แต่หน้าอกไม่ต้องลงแค่นี้แล้วก็ตูดเติดก็แบบยังอยู่สะโพกยังอยู่
เออ เออ นี่นี่พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะว่าคนวัยห้าสิบกว่าเนี่ย
ใช
ใช่
ถ้ามีค่วามมุ่งมั่นมีความตั้งใจและมีวินัยเนี่ยอะไรก็เป็นไปได้นะ
ใช่ ใช่ ใช่คุณผู้ชมค่ะนะเห็นไหม
โอ้โห
สับ
สวย
สาว
มาก
สับมากสับมาก
เราต้องมั่นใจดูเวลาโยกดูโยกนี่เห็นไหมเห็นไหมดูเวลาโยกเห็นไหมคะเห็นไหมอ่า
อ่า
เวลามันจะเห็น
เดี๋ยวลองร้องเพลงไปด้วยสิแล้วก็เต้นไปด้วย
ในอาเพลงวิวิเห็นหมดเลยแต่ไม่เคยเห็นงูสักตัว วิวิไม่เห็นกลัวเห็นไหมมีความสุขค่ะ
อ่า
เออ
ชีวิตแม่ดู happy มากเลยเนาะนี่นี่คืออะไรฮะ
อ่า
มีของมาฝากค่ะ
ฝากค่ะ ฝากให้น้องวูดดี
อุ้ยกำลัง้จะอยากกินพอดีเลย
ใช่แล้วค่ะก่อนอาหารเช้า
อย่างของผมเนี่ยหนักตอนนี้เจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบเจ็ด
อยากลงเท่าไหร่
ต้องยังไงอยากได้สักเจ็ดสิบสาม
กินเม็ดเดียวก็พอเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่เดียว
ใช่เม็ดเดียวก็พอแล้ว
แต่ผมออกกำลังกายสม่ำเสมอ
อ๋อกินเม็ดเดียวพอแล้วค่ะ
เอ่อคุมอาหาร
อ๋อ
นับแคลอรี่
โอ้โห
หวานมันทอดไม่อยู่แล้วแต่เผอิญว่าตอนนี้มันแค่ติดติดอะไรบางอย่างพี่เอ
โอ้สุดยอด ก็คือก่อนอาหารเช้าอ่ะมื้อแรก
เออ
หนึ่งเม็ดแค่นั้นนะคะจบ
ได้แล้วพอได้ผลลัพธ์เดี๋ยวจะส่งไปบอกขอบคุณมากนะครับพี่เอครับขอบคุณนะครับน้องฟ้าคร
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ มา
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ับ
ะ